สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว วันนี้เรามาดูน้ำเนาะลดลงไปเยอะเลย ดูหว่านแหหาปลากันนะคะ แต่เช้าเลยเราจะเข้าบ้านเนาะก่อนจะเข้าบ้านก็เลยแวะ ทางลงโคกยางยังเข้าไม่ได้นะคะ แต่รถกระบะรถบรรทุกน่าจะวิ่งได้แล้ว แต่รถมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวจะอ้อมไปดูทางวัดเนาะเข้าทางคันห้วย ลงไปแล้ว ได้เปล่า คนมาเยอะแต่เช้าเลย น้ำเปิดบานเล็กตรงนะคะ ได้เยอะได้เยอะ สวยงาม โอ้โห <laughs> เห็นเลย <laughs> อาจจะโดเลย <laughs> เดี๋ยวไปดูเขายกกระชังเลยอ่ะ กระชังฝั่งโน้น สว่านแห เสียงเสียงเสียง ฮะ
โอ้พอดีเลย
หินเลย <laughs> ได้หิน
เรา
อ๋ออ๋อ
ที่จริงที่เมียหนาลูก ปืนโรค โอ้โห โอ้ เรียบร้อย เห็นต่อตาเลยเนาะ ยอดเลย
ปลาสวายเลย
สวายสวาย
สวาย
ไม่ไม่สวายก็บึก
โอ้ใหญ่มาก
เต็มเต็มอ่ะ
โอ้
โนวัวอะไร
ไปดูไปดูไปดู
นู่นที่ที่มีดาวตะขอมาก่อน
<laughs> ตัวใหญ่ตัวใหญ่ <laughs> สวายเหรอ
เจ้าโตอันนี้ การนี่
ดูไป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 ดู ดูปลาดูปลา ดูปลาตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตกมาตัวใหญ่ ไหนดูสิ ไหนดูสิ ปลาอะไร ไอ้หวาย ได้อยู่ อืม ได้ได้อยู่สวยอยู่ <laughs> เอาหว่านแหต่อไปดูเขายกกระชัง ก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านมาดูน้ำหน่อย ได้ไหมได้ไหม
ไม่ช่างไงแต่เขาบอกแต่มอง
ดูก็ลงตะข่ายนะดักตะข่าย เฮ้ยโดดโดดโดด เฮ้ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่มันจะโดด ดูปลาโดดกระชังแล้วนะเอ้ยเอ้ยเข้าแล้ว <laughs> ลุ้น เอ้ยได้ได้ได้เข้าเฮ้ยไม่เข้า นั่นนั่นนั่น เอ้ยโดดโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว โดดแล้ว เอ้ยอันนู้นเข้า เฮ้ย เกือบเข้า ลุ้นลุ้น เฮ้ยไอ้นั่นแล้ว สูงไปลงหน่อยไม่ โอ้ยโอ้ยไม่ได้ อ๋อเออหูเลย ได้นะ ได้ได้ฝั่งโน้นได้เยอะ ฮะ แล้วกลับมาได้ ฮะ ดูแกปลากระโดด <laughs> ลุ้นกระโดดกระชัง <laughs> โอ้ยหูอื้อ <laughs> น้ำมันไหล เนี่ยเฮ้ค่ะกับบรรยากาศเช้านี้นะคะเดี๋ยวไปหาทางเข้าบ้านก่อน น่าจะวนเข้าทางวัดได้แล้วมั้ง น้ำเริ่มลดแล้ว นะคะกับบรรยากาศเนาะตอนเช้าเช้า เข้าบ้านดีกว่าครึ่งเดือนแล้ว ยังไม่ได้เข้าบ้านเลย เดี๋ยวมาดูอีกฝั่งของประตูนะคะ ก่อนกลับเข้าบ้านเนาะ <laughs> ทางที่เราเข้ารถอบตน้ำยังแรงตรงคันนาเนาะเพราะเขาระบายลงทางนั้น มันก็จะเป็นรถเก๋งยังเข้าไม่ได้เนาะเดี๋ยววนไปดูทางคันห้วยเข้าทางวัดเข้าทางออก ที่จะไปปราสาทเนาะ ดูตรงนี้กัน ตรงนี้ ชมบรรยากาศฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ ดูนะวัน ลงไปแล้ว ดูนะนางกำลังแกะเยอะเลยกระโดดกระเด้งกระดึงกระดึงกระดึง มาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ ไปดูไปดูไปดู ได้อยู่ <laughs> ได้ไหมเช้านี้ <laughs> หนูมาหาทางเข้าบ้านอยู่โคกยางอ่ะ <laughs>
ฮะ
ทางนี้น่าจะเข้าได้หรอมั้ง แต่ทางนู้นยังเข้าไม่ได้
อืม
ทางลงโคกยาง
เราได้หมดแล้ว
ครึ่งเดือนแล้วยังไม่ได้เข้าเลย
ได้เขาได้แล้วบอก
บ้านก็ต้องโคกยางนะบ้านยางนะ
ใช่ตรงนู้นยังเข้าไม่ได้
ของตชดใช่ไหม
รถ เออ
โอ้โห
ตรงหมู่แปดอ่ะ
แล้วเขาย้ายไปอยู่ไหนน่ะ
อยู่รีสอร์ทกันหมด
แต่บ้านของบ้าน
บ้านปันสุกอ่ะตรงนั้นอ่ะ
โอ้โหรัฐบาลช่วย
ไม่ไม่รู้ต้องให้เจ้าของบ้านเขาเนาะเราแบบเช่าอ่ะ <laughs> โดนมาหาจะเข้าทางนี้น่าจะเข้าได้หรอมั้ง ก็เลยจะวนมาดูตรงนี้อ่ะ
ตรงคอสะพานน่ะ ตรงคอสะพานน่ะมันลึกตรงนั้น
ตรงลึกเหมือนกันใช่ไหมมันลึกเหมือนทางลงเส้นนอกเมืองเนี่ยตรงนั้นก็
ใช่
อย่างนั้นลึกหนูก็แต่ก็ลงเยอะเมื่อวานยังใต้ป้ายนะถึงตอนนี้ลงมาเยอะแล้ว
ก็ลดลดลงยี่สิบเซน
กระบะวิ่งได้เห็นทะเบียนหลุดอยู่
เรียนเยอะ
<laughs> ใครมันใครมันฝ่า <laughs> ฝ่าไปไม่รู้
เรียนตรงนี้เยอะ
เออ
ที่บ้านลงเต็ม เมื่อวานเขาไม่มาเนาะ
เมื่อวานนะ
หัวนี่แหละ
อ๋อ
เจ็ดกิโล
โอ้ เมื่อวานไปล้างบ้านหนูอ่ะเข้าไปได้แต่ว่าต้องนั่งรถอบตแล้วก็เดินลุยไป
อ๋ออยู่ที่ไหนครับ
อยู่หมู่แปดนั่นแหละโคกยางอ่ะ
วันก่อนก็ วันก่อนก็
ตรงบ้านพี่ลินน่ะ
ยาง
บ้านพี่ลินที่เลี้ยงไก่ต๊อกอ่ะ
วันก่อนก็ตาโสระยามาถ่ายเอาตรงนี้แหละ
อ๋อ <laughs> ได้เยอะเหรอ
เนี่ยถ่ายเอาตรงนี้แหละ
ตรงนี้มันขึ้นใช่ป่ะ
สาดเอาสาดเอาเลยเดี๋ยว
โอ
อยู่คน้เดียวช่วงเย็นน่ะ
ช่วงเย็นเนี่ย โทรโทรศัพท์เปียกนู่นหมดแล้วตัง เปียกกี่คนกระเด็น
เออลงพร้อมไม่ได้หรอก
<laughs>
เออ ยืดโป๊ะจะรับ ไม่เป็นไรผมให้เกียรติผู้ใหญ่
ให้เกียรติผู้ใหญ่ กำนันไปก่อน
ผมให้เกียรติผู้ใหญ่
<laughs> เลย หนึ่งสอง สาม มาแต่เช้าวันนี้ <laughs>
วางปลาเอาไปขายไม่มีรายได้อะไร
โอ้ยโหนเด้ครึ่งเดือนแล้วแต่วันที่ยี่สิบ เข้าบ้านอ่ะ
เหมือนกัน
<laughs>
ผมก็ กลางเดือนเหมือนกันทำโป๊ะเนาะ
นั่นแหละโอ้ใช่
ทางน้ำท่วมเลย
เออ
กินข้าวกลง
ของหนูนี่ บ้านเช่าเขาจะไม่ให้ไงใช่ป่ะถ้าไม่มีทะเบียนบ้าน ต้องเจ้าของบ้านอย่างเดียว
ได้
เออได้ได้ได้ เออได้ได้อยู่ <laughs> ยังได้อยู่
ได้
มันรอแดดป่ะ รอแดดออกเหรอ
มันบ่ายๆมันจะได้เยอะ
อืม
เช้าเช้ามันไม่ค่อยเข้ามา
อ๋อเช้าจะไม่ค่อยเข้า ไปดูทางเข้าบ้านเลยแวะดู
เพจของตา ไอเพจของอะไรก็ถ่ายอ่ะ
อ่า
บี วาย สรยานี่ผู้วาน ใส่เสื้อสีส้ม
ใส่เสื้อสีส้มเนี่ย <laughs> โอ้ <laughs> เต็มเลยอ่ะ โอ้โอ้เยอะเยอะ
ลุงจะปล่อยไว้ผม
เออ เต็มเลย
เออเขานี่ต้องเลย
<laughs> ยกไม่ไหวเลยอ่ะโอ้ยันเผา
โอ้
โอ้ โอ้
แล้วมาถึงมาแล้ว
อะไรนะนะรีบลงเลยนะ
รีบมาเลยมาพุง
เออกำลังมา
รีบมาเลย
ไม่ต้องเอาหนูลงไปด้วย <laughs> หลบกัน
มานี่แล้วมา
โอ้
อยู่แถวนี้
<chuckles> มันขึ้นมาพร้อมกันนะเนาะ โอ้
มันได้ฝูงขนาดนี้ฝูงมันเยอะแยะ
<chuckles>
ถ้าวันเจอฝูงอย่างนี้นะ
เออถ้ามันจะมานะ
ใช่
เจอฝูง
และอีกอย่างอีกอย่างหนึ่งแหผมได้เปรียบพวกเขาเพราะว่าเป็นแหหุบ
อืมมันจะห่อขึ้นมาเลย
และเพลาหนัก
อืม
เพลาหกกิโล
โอ้โห
ได้เปรียบอะไรขายได้วันละพันผมได้วันละ
เอ้ยนะก็ได้อยู่ <chuckles> อ๋อมันจะห่อนั่นนะ
ผมขายได้วันละ
โหได้เยอะเลยอ่ะ
ผมได้ตามรถผมดีใจมาก
โอ้ โห
ขายมา
โอ้ยโอ้ยโทรศัพท์ลืม
โอ้เสียดายมันไม่ได้ใส่ลังเลย
เออแล้วเก็บทำไมอะไม่ยกใส่ละ
โอ้ยหาย
เก็บนั่นเลย อย่าเย็นเย็น
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมให้โอกาส
<laughs> ให้ให้แบบสลับกันคนละแหเยอะๆนี่ เขาเก็บไหวไหมเนี่ย <laughs> เรากรอบเลยอะ
ปอบปุ๋ยเลย
ต้องกรอบเลยโอ้ เยอะมาก <laughs> กระเด็นไปทางนู้น <laughs> ข้างหลัง โอ้ย ทันไหมทันไหม <laughs>
เออ ตาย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 
<laughs> เออ เด่นเด่นเด่นหมดอยู่ในเผาอีก อืม
เมื่อวานขายได้แปดร้อย
โอ้
นี่ยังไม่หมด
อยู่ดีละ ดีได้รายได้อยู่หนูว่าน้ำท่วมไม่ได้เลย <laughs> ได้แต่จ่ายค่าเช่ารีสอร์ท
ไม่ ไอช่วง
ทำไมเงียบอย่างนั้นล่ะ <laughs>
ไอช่วงหน้าหน้าธรรมดาหน้าธรรมดาก็ไปหาขับรถหาทำงานเลย
อ๋อ
แต่พอช่วงหน้านี้ต้องเปลี่ยนอาชีพ
ใช่ปลามันขึ้นนะปลามันเยอะ เปียกมาแล้ว <laughs> ตอนนี้รายได้กำลังดี ปลาเยอะ มายังมายัง อืม <laughs> เอาเลย เออ เต็มแหเต็มแห
โอ้ ไอพี่เอกติดบ้านเนี่ยบ้านมันวะ
เอาน้ำแข็งมาส่งเหรอ <laughs> แล้วแล้ว <laughs> เออได้อยู่
ถือไอ้โม้ลำสอดก่อน
ไปแล้วเมื่อกี้อีกนะแกได้เยอะรอบนี้เนาะก่อนเดี๋ยวจะไปดูบ้าน วันนี้อากาศดีไม่ร้อนครึ้มเชีย ครึ้มแต่อย่าตกเด้อน้ำลดที่บ้านแล้ว ได้ไหมได้ไหม ได้อยู่
ไม่เข้าฝูง
<laughs> พอได้อยู่ ไปดูเขายกไอ้นี่กระชังนี่
ไปบ้านที่อุ่นก็โล่งงานอย่างเงี้ย
อืมอืม
ที่บ้านเกิดตั้งบ้านอุ่นโกลอย่างเงี้ย เป็นโรคนะครับ
ร้อนร้อนเลย โอ้กระโดดฝูงด้วยนะ <laughs> โอ้กระโดดทั้งฝูงเลยอ่ะ <laughs> ไปกระโดดตรงกลางเลย โอเคค่ะกับบรรยากาศนะคะ พี่ๆนะนะมาหาปลากัน ใช่ เดี๋ยวมันหล่นไปดูดไปมัน
เขาไม่ได้ห้ามคนไม่เมาห้ามคนเมา
ตอนนี้ก็วนอยู่ตรงนั้นแหละ
คนเมาเมาหนักๆเขากลัว
<laughs> หัวทิ่มมันตาลายเนาะ
ครับเขาไม่ผ่าน
เวียนหัว เมื่อกี้กระโดดทั้งฝูงเลยพรึบคือ
โดนก็ทูไอ้นั่นเขาอ่ะเราใส่
อ๋อ วันนี้ตัวใหญ่เหรอ ปลาอะไร
ไม่ใหญ่หรอกนั่นเขาเหมือนกัน
อ๋อ กระสูบเหรอ
เมื่อวานขายได้แปดร้อย
นะก็ได้เยอะอยู่ ค่อยๆวันนี้มันไม่ร้อนนะ โอ้นี่หวานได้ปลานิลเลยอ่ะ อืม ไปแล้วหนูกลับบ้าน <laughs> ไปดูบ้านก่อน ล้างบ้านสองวันแล้ว <laughs> เมื่อวานแปดร้อยวันนี้เอาไปสองพันนะ ขายได้สองพัน
เมื่อวานแปดร้อยวานก่อน วานก่อนพันสอง
วันนี้สองพันห้างั้นเอาสองพันห้าไป
ถ้าสองพันห้าคงจะขายแหนิดนิด
<laughs> ได้นะวันนี้น้ำลดเยอะ อ่าแล้วเราก็ไปทำความสะอาดบ้านต่อ สิบแปดวันนี้แล้วครับท่วม <laughs> ยังไม่ได้เข้าอยู่บ้านเลย สิบแปดวันบ้านเน่า
ไป ดูมันดึงไปดิ
<laughs> เอาไปเลยรอบนี้สามกิโลสี่กิโล <laughs> ปิดท้ายปิดท้ายจะกลับบ้านแล้วไปดูบ้านหน่อย หาทางเข้าบ้านก่อน
น้ำแม่งดึงดีขายไม่ได้หรอก อ๋ออ๋ออ๋อหาเรื่องก่อน
อ้าว โอ้ ก็ได้อยู่
แหมบอกไม่ได้
ได้ <laughs>
นั่น
พอได้อยู่
ยังขาดอีก
<laughs> อ่าแล้วกลับบ้าน <laughs> เอกค่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเมนูแมวกลับบ้านก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวออกมาค่อยมาดูใหม่เนาะตอนสายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ